Taovirginia Family สวัสดีค่ะ ภาพจาก ทามส์แลบส์ ค่ะ จากเวอร์จิเนียหน้าบ้านเราไปถึงสุดปลายทางที่ฟลอริดาค่ะ เดินทางออกจากเวอร์จิเนียเวลา 5 โมงเย็นค่ะ ไปถึงเซาท์แคโรไลนาก็ 4 ทุ่มพอดีค่ะ เวลาค่ำคืนของถนนสองฝั่งข้างทางมันมืดมากๆเลยค่ะ แทบไม่เห็นอะไรเลยถ้าไม่มีรถวิ่ง นานๆก็จะผ่านเมืองเล็กๆสักทีก็ได้ความสว่างเพิ่มขึ้นมาหน่อยค่ะ ถึงเซาท์แคโรไลนาประมาณ 4 ทุ่มก็ถือโอกาสพักผ่อนหนึ่งคืนค่ะ เช้าขึ้นมาก็เดินทางต่อค่ะ ก็ได้ถือโอกาสแวะบ้านแม่ที่นับถือกันสัก 2 ชั่วโมงค่ะ 11 โมงเช้าก็ออกเดินทางต่อไปฟลอริดากันค่ะ อากาศไม่ร้อนไม่หนาวมีฝนบางๆนิดๆหน่อยๆค่ะก็โอเคเหมือนกัน ได้สัก3 ชั่วโมงขับรถจากเซาท์แคโรไลนาก็ถือโอกาสพักจอด เข้าห้องน้ำในบ้านของเราแล้วก็กินข้าวกันค่ะ รวมเส้นการเดินทางทั้งหมดจากเวอร์จิเนียมาถึงฟลอริดาก็ 12 ชั่วโมงค่ะสำหรับขับรถนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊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 งให้พวกเรา Taovirginia Family ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปเล็กๆน้อยๆนี้ไว้ในอ้อมใจนะคะเราจะหาคลิปดีๆมาฝากในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ